อันนี้ก็มาหาหอยครับ หาหอยเชอรี่ ไปก้อยครับ วันนี้ก็มากับพ่อครับ ครับ พ่อเดินไปก่อนครับ มากับพ่อเฒ่าครับ ลูกเขยอยากกินก้อยหอย พ่อเฒ่าพามาหาครับ อันนี้ก็จะเป็นฝายครับ ฝายน้ำล้น บรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ เราก็เดินหาหอยตามลำห้วยไปต่อครับ ไม่รู้จะได้ไหม ครับ ขอดูหอยนะครับ ได้ไหมครับ โอ้ ครับหอย ยังไม่ได้เยอะครับ นี่ครับ ยังได้ไม่เยอะครับผม ตามไปเรื่อยๆครับ ตามล่าหอยเชอรี่ เดี๋ยว
นี่ครับ เห็นไม่ยาก ก็ต้องยังเห็นมาอยู่
เป็นต้นหลายกบ ไป ลุย
อยู่ตรงนี้
ลุยครับลุย โอ้ นก
ติดอยู่ตรงนี้
อ๋อ ยังไงครับ หอยครับ หอยครับ เราจะเอาได้ไหมครับ ทางก็ทุลักทุเลนิดนึงครับ เอาคือจะเอามันได้วะ
เอาได้ ไป ลองมาเก็บดิ
อ๋อ มันมื่นเลยนะเออ
มันจะลื่นนะ
ครับ โอ้ คุณนะ ตีดูมันก็มื่นแล้ว มันเอาบ่ได้ ได้บ่วะ เอาได้ไหม ระวังตะปูเด้อ นี่อยู่สามหน่วยพอ ได้ไหม
เฮ้ย ถือแหวนำเนาะ งานแหเอาได้เหรอ
โอ้ เป็นตะมาใส่เบ็ดขนาดเลย อ๋อ
ใส่เงี้ยปูก็กินได้ครับ ปูน้อย มันไต่น้ำกินอยู่ ตาตัวอยู่
ครับ ทางบ้านแม่นแบบใส่แต่เหยื่อไอ้ เหยื่อแมงกับเหยื่อไอ้ฮวกแม่นพ่อ
ใส่เหยื่อหยังก็กินอยู่ว่าของมันอยู่ ก็มันเลยแหละก็จะเป็นแค่ท่านแล้ว
<laughs>